สวัสดีครับ ผม Kasit Piromya จากกรุงเทพ อีกครั้งหนึ่ง ก็ อัดเทปอันนี้ ก็ในอยู่ในช่วงท้ายๆของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งก็ เข้าเดือนที่ แปดที่เก้า ของการบริหารราชการบ้านเมือง ของฝ่ายรัฐบาล นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน แล้วก็มันก็มีเรื่องราว ต่างๆมากมาย ทั้งในแวดวงการเมือง แวดวงข้าราชการประจำ แล้วก็ในแวดวงของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองทางสังคม แล้วก็ผลกระทบจาก สภาวะอากาศ ที่ร้อนแรง ต่อการดำรงชีพ ของพวกเราทุกคน โดยเฉพาะทางฝ่ายเกษตร แล้วก็ฝ่ายพ่อค้า แม่ค้า รายย่อยรายเล็ก ต่างๆเป็นสำคัญ แล้วก็ในองค์รวมอาจจะจัดได้ว่า ท่ามกลางการ ข่าวคราวเกี่ยวกับการเดินทางของนายกรัฐมนตรี ไปที่ภาคพื้นต่างๆของประเทศไทยเป็นระยะระยะ เพื่อไปรับฟังพบปะชาวบ้านข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่น เพื่อจะร่วมช่วยแก้ปัญหา เสริมสร้างความเจริญ แล้วก็ข่าวคราวเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีนำคณะ ผู้แทนไทยไปเยือนต่างประเทศ เป็นระยะระยะ ค่อนข้างจะถี่ นะครับ อีกทั้งก็จะมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจโดยมิชอบ และที่สำคัญ ก็จะมักจะมีเรื่อง การเป็นอภิสิทธิชน ของคนบางคนแล้วก็หมู่เหล่าในสังคมของไทย ว่ามีการเลือกปฏิบัติ มีสองมาตรฐาน แล้วก็โดยทั่วๆไปมันก็ มีความรู้สึก ว่าประเทศไทย ดูไร้ทิศทาง แล้วจะเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายข้าราชการประจำนั้น ก็ดูจะ สารวน กับเรื่องของตนเอง เรื่องของการรักษาฐานเสียง รักษาคะแนนเสียงแล้วก็ขยายฐานเสียง เป็นเรื่องของการ ใช้อำนาจ เพื่อประโยชน์ของตนเองและพรรคพวก ต่างๆนานา เหล่านี้ แล้วก็ไม่ว่าจะมีเรื่อง อะไรที่เกิดขึ้น ที่เป็นข่าวครึกโครม ก็มักจะมีเรื่องการทุจริตมิชอบ เกี่ยวข้อง เป็นสำคัญ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย นะครับมันก็ทำให้เกิดความ ไม่สบายใจ แม้ว่าคู่ขนานกันไปกับการรับฟังข่าวว่าท่านนายกรัฐมนตรีไปไหนเป็นข่าวฮือฮา ก็ยังมีเรื่องของการจัดงานมหกรรมต่างๆโดยฝ่ายรัฐบาล อยู่ตลอดเวลาก็ดูเสมือนว่า รัฐบาลก็ดีก็ มีความพึงพอใจกับผลงาน แล้วประชาชนพลเมืองโดยทั่วๆไปรวมทั้งนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก็สนุกสนานกันอย่างไม่ ลดละ แต่ทั้งหมดนี้นะครับข่าวคราวเกี่ยวกับการเดินทางของนายกรัฐมนตรีข่าวคราวเกี่ยวกับ งาน มหกรรม ทั้งหลาย ที่สะท้อนซึ่งความสนุกสนานนั้น ภายใต้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ดูดี มันก็มีสภาวะของ คลื่นใต้น้ำมันก็ทำให้ตัวผมเองแล้วก็หลายๆคนก็รวมทั้งท่านผู้ฟังด้วยเกิดความ ไม่สบายใจ เพราะว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย พวกเราหลายๆคนโดยทั่วๆไป ก็มีความรู้สึกว่าสังคมของเรานั้น ไม่ค่อยจะมีความยุติธรรม ไม่ค่อยจะมีความเที่ยงธรรม แล้วก็ดูว่าผู้บริหารบ้านเมืองของเรา ไม่ได้เอาใจใส่ ต่อภาระหน้าที่และความ ผาสุกของพวกเรา อย่างจริงจัง เสมือนว่าผู้มีอำนาจทั้งที่เป็นฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำ ดูจะทำอะไรค่อนข้างตามอำเภอใจ เอาแต่ได้แต่ฝ่ายเดียว มิได้คิดถึงหัวอกของประชาชนพลเมือง และมิได้เอา ผลประโยชน์ของประชาชนพลเมือง เป็นที่ตั้ง และคู่ขนานกันไปนั้น ประชาชนพลเมืองก็ไม่รู้ว่าจะไป เรียกร้องฟ้องร้องอุทธรณ์ ต่อใคร เพื่อให้บ้านเมืองกลับไปในทิศทาง ที่มันถูกที่มันควร เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหา ก็คือความครุกรุ่นเนี่ย ของความไม่พึงพอใจต่อความเป็นไปในสังคมไทย ในสังคมการเมืองของไทยเรานั้น มันก็มีอยู่อย่างทั่วถึงแล้วก็ค่อนข้างจะทวีความรุนแรง มากยิ่งขึ้นในใจ ในความรู้สึก คราวนี้ประเด็นก็คือแล้วมันจะอุบัติออกมาปะทุขึ้นมา ทำให้เกิดความปั่นป่วนในสังคมของการ ต่อต้านคัดค้าน การเผชิญหน้า การหักล้าง กันหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง พึงระวัง และเราคงไม่อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยความไม่พึงพอใจที่อยู่ในใจ ออกมาเป็นความไม่พึงพอใจบนท้องถนน มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการที่ว่าผู้ที่รับผิดชอบต่อบ้านเมือง ทุกระดับแล้วก็ทุกกลุ่ม ควรจะเริ่มตระหนัก ทบทวนพิจารณา แล้วก็ปรับปรุงท่าที ให้เหมาะสม มันถึงเวลาแล้วที่ตัวนายกรัฐมนตรีตัวประธานสภา ประธานศาลฎีกาองค์กรอิสระไปจนถึงหัวหน้าพรรค ข้าราชการระดับสูง รวมทั้งข้าราชการหรือพนักงานระดับสูงในรัฐวิสาหกิจทั้งหลาย ไปจนถึง ผู้บริหาร สถาบันการศึกษาทั้งหลาย จะต้องได้เริ่มตระหนักว่ามันมีความไม่พึงพอใจต่อความไม่ชอบมาพากล ในสังคมไทยอยู่อย่าง ลึกซึ้ง ค่อนข้างรุนแรงในใจ แล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของท่านทั้งหลาย ที่จะ ปรับกระบวนยุทธ หันกลับมา พิจารณาประเด็นปัญหา ปรับปรุงตัวเองเป็นสำคัญ ซะก่อนว่าจะต้องกลับมารับใช้บ้านเมือง แล้วก็ มาดำเนินการ ในการที่จะนำพาประเทศไทย ไปสู่ความเสถียรภาพ ความสงบเรียบร้อย และความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง ก็ฝากเป็นข้อคิดให้กับพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็อะไรที่เราจะร่วมกันทำได้เรียกร้องได้ เราก็ควรกระทำขอบคุณมากครับ